สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ MMD AGTH กิฟจังอีกแล้วนะคะ ก็ทำไมมาวันนี้มาทำอะไรคะพี่ก็เออมาสอนการใช้เอฟเฟกต์เอ่อเอ่อจะเรียกเรียกว่าไงดี สละ shader หรืออะไรเนี่ยแหละนะฮะเป็นเอฟเฟกต์ที่ใช้กับตัวโมเดลโดยเฉพาะเลย เห็นน้องถามมาเยอะเนาะแล้ววันนี้ก็ จะมาทำให้ดูเนาะ เริ่มจากก็โหลดโมเดลก่อน เอาเป็น เราพบแคนดี้ลินแล้วกันเพิ่งได้พิเดี๋ยวพิธีมาสดๆเมื่อวานนะคะ น่ารัก ผิดแล้ว ถามว่า เออเปิดทำไงให้กระโปรงผิวคะ ก็ตรงนี้เลยเนี่ย ตรงฟิสิกส์นะ แล้วก็กดตรงแรงโน้มถ่วงตรงนี้นะ แต่อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเลย โอเคนะ แต่ของพี่จะกดตรงนี้ให้เพื่อมันให้มันกระดุกกระดิกตรงนี้นะ แล้วก็ปรับไว้เป็น เอ่อ เท่าที่น้องต้องการนะ แต่พรวดมันก็เห็นแบบนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้จะทำให้โมเดล อ่า กระโปรงพิ้วๆเหมือนมีลมเข้า อุ๊ยตายแล้วไม่ใช่ผิด อ่า ต่อไปเราก็ มาใส่ motion กันก่อนสิ จะเป็นยังไงบ้าง แน่ เพิ่งได้มาใหม่เหมือนกันนะคะ เพลงนี้ชอบมาก Candy Candy เอาไว้ใช้ดอก Candy ก็ใส่เพลงเข้าไปเนาะ แล้วก็ นี่จะออกมาเป็น มันจะดังไม่ได้สังหรณ์ใจว่าจะดัง แตะแตะแตะ โอเคนะคะ เห็นไหมกระโปรงผิวเลยเนาะ แปม แปมสองไม่ใช่อบ อ่า แล้วเราก็มาใส่เอาไว้ <laughs> มันขึ้นเร็วไป เอา เมื่อกี้ยังไม่ทำให้ดูมันเป็นอะไร เออไปกดนี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเส้น เวลาเราทำเราก็ถ้าไม่ ถ้าให้มันสวยๆนะ เอาเส้นออก แล้วก็เอาเงาออกนะ เอาเงาออก เอาเงาออก แล้วก็นี่กดตรงนี้เลย เออ เอฟเฟกต์เนี่ยพี่ต้องเป็นภาษาญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ไว้นะ แต่ว่าไปโหลดมามันก็จะอ่านออกนะคะ เป็นภาษาญี่ปุ่น แต่ว่าถ้าเครื่องไหนตั้งเป็นไทยก็ทำได้เหมือนกัน อ่า เราลองมาใส่ดูปุ๊บ แน่เห็นไหมง่ายใช่ไหมล่ะ แล้วทำไงให้มันสวยเหรอ ก็ปรับตรงนี้เลย ตรง Y อืม ประมาณนี้แหละเนาะ แค่นี้จะสอนแค่นี้เพราะขี้เกียจ <laughs> เห็นไหม สวยเลย แตะแตะ พอเหอะ แล้วก็ต่อไปก็ อืม เวทีสำหรับ น้องลินนะคะ นี่เอา อันนี้ใช้บ่อยใช้บ่อยนะ ไม่รู้ไปหาโหลดมา เกลียดโหลด แล้วเราก็ใส่ไปด้วยกัน อืม ประมาณนี้แหละ สมมติว่านะ ถ้าจะให้มันมีเงา มีอะไรแบบที่พี่ทำนะ ก็นี่ต้องไปโหลดเอฟเฟกต์ เอ่อ เอ่อ อะไรนะ Excellentshadow มานะคะ ก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปปุ๊บ หนีเงามาแล้ว เห็นไหมสวยเลย ง่ายๆนะ แล้วก็ เอ่อ ตัวนี้เนี่ย Spot Rain น่าจะอยู่ที่ NCHLShader นะ ก็ลองไปโหลดมา แต่มันจะสวยมากเป็น spot ที่ทำให้ภาพมัน smooth ขึ้นนะ อ่า แล้วก็มีเยอะแยะเลย อันนี้ใช้สำหรับเบลอนะ เวลา มันจะดูเบลอๆแล้วภาพมันจะสวยมากนะคะ มันจะสวยแล้วแบบ ตลกอะไรเงี้ย ส่วนนี้เป็นตัวที่มันให้ เอ่อ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูแล้วกันอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ที่ว่าปรับสมมุติว่าใส่อย่างนี้แล้วมันต้องปรับยังไงให้มันอ่อนๆลง ต้องปรับตรง ที อาร์ นี่ค่ะ เป็นความอ่อน เป็นเท่าไหร่ดี ศูนย์จุดสี่ แล้วกัน เนี่ย ก็อ่อนลงแต่ว่าก็มี smooth นิดหน่อย อืม look like นะคะ look like เนี่ยจะมีสองอย่างก็ถ้าใช้บ่อยๆ ก็จะเป็น look like Y นี่แล้วก็ปรับเป็น ศูนย์จุดสี่ เนี่ยภาพมันจะดูน่ารักขึ้น หรือ หรือไม่น่ารักก็ไม่รู้สินะ เห็นไหม แล้วก็ ตัวนี้เลนมันจะทำให้ดูมีขอบๆมาก ไม่รู้ว่ามันจะสวยหรือเปล่า แต่ก็ชอบใส่อ่ะ อืม โอ้โห อุ๊บโอ้โหคันเลย ไม่ใช่ ส่วนกรอบนะ ไปหารถมาจากเว็บญี่ปุ่น แต่จะพูดจำไม่ได้หมด เอ่ย เวลาใส่ปุ๊บ นี่มันจะมีกรอบมาให้เลย คือสะดวกไม่ต้องไปแก้ใน เอ่อ วิดีโอ ถามว่าเวลาใส่เอฟเฟกต์ค้างไหมไม่ใช่เครื่องพี่แรงอะไรเลยนะ มันก็ค้างอย่างนี้แหละเราต้องทนเวลา render นะ ก็ แค่นี้วันนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยววันหลังก็จะมาสอนขั้นที่มันยากกว่านี้นะแต่ว่าตอนสอนนี่คอมมันจะทนไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ